วิต ได้อยู่
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านรองผู้ความฝันสวรรค์และดอกไม้นะคะ อยู่ที่ศาลหลักเมือง
ที่มีจิตเมตตา ให้ งานในวัน บุคลากร นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วัฒนธรรมสงขลา ทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งคณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรม ศิลปะนี่ คนไม่เข้าใจเจ้าวันละ5 เวลา ให้คงมาหาย กลัวไปหมด กลัวกลัวเกินเหตุฉันอยากเป็นอะไร อยากเข้ามหาวิทยาลัยไหน เป็นต้น แต่ถ้าเด็กอยู่
2 1ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ ขณะนี้งานร้อยไหร้อยไหลมหกรรมศิลป์สร้างสรรค์วัฒนธรรมอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดยจังหวัดสงขลาร่วม ขอบพระคุณค่ะแล้วก็
ครับแบบว่า คือปกติเราบินโดรนใช่ไหมครับแล้วมุมกล้องอ่ะบางทีเราปรับให้เป็น90
ตอนนี้คือใช้กล้องมือถือ
นัวเขาอะ
เฟรมไหมอะ